มีการติดตามนะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมหรือเปล่าตอนนี้เราก็มาติดตามนะว่ามีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมในคดีของผอ.รพินอีกหรือเปล่าโอ้โห ข่าวแตงโมไปถึงไหนแล้วคะ คืออย่างนี้ครับข่าวแตงโมต้องบอกก่อนว่าทีละเรื่องนะครับทีละเรื่องเดี๋ยวอัปเดตกันเลยทีเดียวครับข่าวแตงโมนะครับอันดับแรกข่าวแตงโมนะครับ วันที่23 พฤษภาคม 2568 เวลา 9:30 น.ศาลนัดอ่านคำพิพากษา ในคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฟ้องเมื่อ3 ปีที่แล้วในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต นี่คือพรุ่งนี้ วันที่23 พฤษภา นะ2568 เวลา 9:30 น.ศาลจะนัดอ่านคำพิพากษาในคดีนี้ คดีประมาทนะครับคดีประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต ซึ่ง ตำรวจได้ทำสำนวนกับอัยการและสั่งฟ้องในข้อหาประมาทเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่คือการตัดสิน 2 คดีที่ DSI ทำคือคดี สืบสวนว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมหรือเปล่า มีใครร่วมบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่าใครสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่าคดีนี้ยังสืบสวนอยู่ เขียนเจอว่า DSI ฟันธงว่าเป็นฆาตกรรมจริงไหมข่าวปลอมแน่ ว่าและข่าวปลอม DSI ฟังดีๆ DSI สืบสวนว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมหรือเปล่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมหรือเปล่า มีคนร่วม ขบวนการ สนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับฆาตกรรม ย้ำไม่เกี่ยวกับฆาตกรรม นี่คือที่ DSI ทำ นะครับ DSI ไม่ได้ทำคดีฆาตกรรมครับ DSI ไม่ได้ทำคดีฆาตกรรม และผมก็พูดมาตั้งแต่4 เดือนที่แล้วว่า DSI ไม่ได้ทำคดีฆาตกรรม DSI ทำคดีนี้ เพราะฉะนั้นคดีที่อยู่ใน DSI ยังอยู่ในชั้นสืบสวน ว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมหรือเปล่า มีใครร่วมขบวนการบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมหรือเปล่า มี คนที่สนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดหรือเปล่า สิ่งที่ DSI รอตอนนี้ก็คือรอสำนวน นะที่ศาลจังหวัดนนท์เนี่ยนะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำเนี่ย ว่าในสำนวนมีการบิดเบือนข้อมูลมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จหรือเปล่ามีการสร้างข้อมูลเท็จหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า รอเพราะ DSI ได้มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วว่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในคดีของน้องแตงโม หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยตรงกับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำหรือเปล่าถ้าไม่ตรง มีการบิดเบือนหรือเปล่านี่คือสิ่งที่กำลังรอ นี่คือที่ DSI ทำคดีต่อไปเป็นคดีแยกออกมาเกี่ยวกับคดีของน้องแตงโมนั่นก็คือคดีที่คุณอัจฉริยะ ฟ้องคุณกติกและคุณแซนที่สภ.นนทบุรีเกี่ยวกับเรื่องของภาพเวลา 21.56 คดีนี้ยังอยู่ในชั้นสอบสวนของสภ.นนทบุรี คดีต่อไปคือคดีที่คุณชัยวัฒน์ฟ้องคุณแซนวิสาพัฒน์ เนื่องจากว่าคดีนี้เกี่ยวข้องมาเกี่ยวเนื่องมาจากคุณแซนวิสาพัฒน์ฟ้องคุณชัยวัฒน์ หมิ่นประมาทก่อน นะคุณแซนฟ้องคุณชัยวัฒน์หมิ่นประมาทสู้กันมาสองศาลศาลชั้นต้นยกฟ้องคุณชัยวัฒน์ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องเหมือนกันหลังจากนั้นคุณชัยวัฒน์ก็เลยฟ้องกับคุณแซนว่า แจ้งความเท็จใช้เอกสารเท็จพยานเท็จแล้วก็กลั่นแกล้งให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญาศาลนัด วันที่27เพื่อฟังคำสั่งต่อไป27พฤษภานี้นี่คือคดีที่คุณชัยวัฒน์ฟ้องคุณแซน ส่วนคดีที่คุณอัจฉริยะฟ้องคุณแซนที่ นะศาลพระประแดง คุณแซน ส่งทนายความมาขอเลื่อนศาลนัด เดือนมิถุนายนนี่คือคดีที่คุณอัจฉริยะฟ้องคุณแซนในข้อหาหมิ่นประมาท คดีต่อไปก็คือคดีที่คุณหมอคนสวยฟ้องคุณอัจฉริยะในข้อหาหมิ่นประมาทคดีนี้อยู่ในชั้นการสืบพยาน นะแล้วก็มีคดีที่คุณมนตรีฟ้องคุณหมอคนสวยเนื่องจากคุณหมอคนสวยฟ้องคุณมนตรีว่าคุณมนตรีหมิ่นประมาทคุณหมอคนสวยแล้วอัยการสั่งไม่ฟ้อง อัยการสั่งไม่ฟ้องคุณมนตรีก็เลยฟ้องกับคุณหมอคนสวย อีกคดีหนึ่งก็คือคดีที่ คุณเอกบ้านสร้างฟ้องคุณหมอคนสวยเนื่องจากคุณหมอคนสวยฟ้องคุณเอกบ้านสร้างว่าหมิ่นประมาทตัวเอง แต่ พอสืบไปสืบมาเป็นการฟ้องผิดตัว เมื่อฟ้องผิดตัวคุณเอกบ้านสร้างก็ฟ้องกับคุณหมอคนสวย นี่คือคดี ที่เกี่ยวกับคดีของน้องแตงโมทั้งหมด คุณติดตามคดีไหนบ้าง คุณติดตามคดีไหนบ้าง ติดตามทั้งหมดพี่โอเคถ้าติดตามทั้งหมดก็คืออัปเดตให้ตามนี้ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่า นะคดีนะน้องแตงโมถึงไหนบ้างก็ต้องถามว่าคดีไหน คดีไหนและผมเชื่อว่าหลังจากวันที่23เนี่ยคดี เพียบแน่ๆแต่ใครจะฟ้องใครเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผมอาจจะโดนฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้ว่าผมอาจจะโดนฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทก็ได้ ข้อหาอะไรครับหมั่นไส้นะครับก็เลยฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทซะ โทษฐานที่ออกมานั่งพูดนั่งติดตามนั่งวิเคราะห์อะไรพวกนี้ มันละพี่งานนี้ รออยู่สิครับคุณเอก ว่ากันตามกฎหมายครับว่ากันตามกฎหมายครับฟ้องมานะเขาใช้สิทธิ์ฟ้องมาก็เป็นสิทธิ์ของเขา ผมก็ใช้สิทธิ์ฟ้องกลับก็เรื่องของผม ก็สู้กันตามกฎหมายผิดก็ว่ากันตามผิดครับ เพราะผมก็มั่นใจว่าสิ่งที่ผมออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ผมวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วผมวิพากษ์วิจารณ์ตามข้อมูลข่าวสาร ที่เกิดขึ้นตามข่าวที่ออกแล้วผมก็มาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ผมไม่ได้กล่าวหาใครผมไม่ได้โจมตีใครผมไม่ได้ใส่ร้ายใครอยู่แล้ว แต่เขาจะคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมพูดเป็นการใส่ร้ายเขาเป็นการโจมตีเขาเขาจะใช้สิทธิ์ทางกฎหมายก็ได้ครับ ก็ได้ครับ ถึงเวลาก็สวนกลับ ก็เหมือนกับที่อะไรอ่ะ ที่คุณชัยวัฒน์โลมกุลน่ะเห็นป่ะเขาฟ้องคุณชัยวัฒน์ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาสุดท้ายคุณชัยวัฒน์สู้ชนะคุณชัยวัฒน์ก็ฟ้องกลับถูกต้องไหมคุณหมอคนสวยฟ้องคุณมนตรี สุดท้ายคุณมนตรีชนะคุณมนตรีก็ฟ้องกลับ คุณหมอคนสวยฟ้องเอกบ้านสร้าง ฟ้องผิดตัวเอกบ้านสร้างก็ฟ้องกลับก็แค่นั้นเอง ก็สู้กันไปด้วยตามพยานหลักฐานอยู่แล้ว โดนกลับก็อย่าร้องกันแล้วกันก็แค่นั้นเองครับ โดนกลับก็อย่าร้องครับ เพราะอะไรครับเพราะผมใช้สิทธิ์ ในฐานะประชาชนตามรัฐธรรมนูญที่ผมออกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ และสิ่งที่ผมเป็นพูดผมถือว่ามันเป็นประโยชน์กับประชาชน เพราะผมไม่ได้พูดเรื่องส่วนตัวเลย ถ้าผมไปพูดเรื่องส่วนตัวดิ อันเนี้ยไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนแต่นี่ผมพูดถึงคดีที่เกิดขึ้น ดิฉันผ่านมาเฉยๆนะคะจะไปนอนนาค่ะ ไปนอนนาก็ระวังฝนด้วยนะ